ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV ครับวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านอาเสกนะครับมา เพื่อจะ เขาบอกว่ามีผู้คนนะครับถูกเลข มาแล้วทั้งหมด 2 งวด ติดกันนะครับ2 งวดซ้อนนะครับไม่มีพลาดนะครับ2 ตัว 3 ตัวตรงๆ นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับเลข หัวหมู ที่บ้านอาเสกนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปชมกันใกล้ๆเลยนะครับ
ชาวบ้านนอกจากเซ่นไหว้แล้วก็จะมาดูเลขกันเนาะ
นู่นนายตะอ้วมาให้แล้วหนูจุดเยอะๆเลย
อันนู้นจุดข้างล่างไม่ใช่บอกอันนี้จุดไหน
จะจุด ตรงไหนยาย
Khon Surin TV
ตรงโน้นเหรอ อ่ะ จุด บอกเจ้าแม่ธรณี สาธุ สาธุ ยายบอกเจ้าแม่ธรณีใช่ไหมครับ บอกให้ ได้โชคได้ลาภเนาะ ครับขอให้3 ตัวตรงๆ
ขอโชคขอลาภเนาะ
หิวละท่านหิวละ หิวละ
เปิดช่องสองเลยบอก
เออ
เปิดแล้วด้วยตะกี้ โอ้เอาไป
เอาเลย เปิดตามสบายเลยครับ ให้เพื่อนได้กินดูๆให้เพื่อนได้กินหลายๆ
ตีหน่อยย่อยตีนู่น ตีนู้นตีนจะ
ครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับชาวบ้านนะครับจะ จุดธูปเนาะจุดธูปเพื่อจะขอเลขเด็ดนะครับที่ วัด บ้านอาเกียง นะครับผมเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ ให้โชคแม่นมากๆนะครับให้โชคแม่นมากๆเลยนะครับ ธูปเยอะๆธูปเยอะๆแจกธูป
ขอบารมีปู่ที่นี่เนาะขอโชคขอลาภมาเซ่นไหว้ให้ปู่ย่าตายายที่นี่ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคน
อาจารย์อุนะครับกำลังแจกธูป อาจารย์อุ14 งวด อาจารย์อุ14 งวดกำลังแจกธูปนะครับ
14 งวดที่หลักกิโลนะ
เอาครับ สาธุสาธุสาธุ
นี่เอามาตรงนี้สองดอกเลยค่ะ
จัดให้2 ดอกหน่อยทางโน้น2-3 ดอก
ลูกน้องโดนร้อยนะเจ้า
เนี่ยทางนี้
เอา
ภูมิก็เชียร์เอาสบายเด้อ เชียร์เอาสบายคอยโชคคอยลาภเด้อขอให้3 ตัวเนี่ยนะ
สาธุ
เย็นเป็นสุขใหญ่นี่นะจ๊ะ ช่วงไอ้ลาภ มาเชียร์ให้ละออสบายเด้อ ครับ
เจ้า
โอ้ยตายลูกไปขึ้นแล้วตา
ขอบารมีปู่กับย่าเนาะ ค่ะ
มันมาอยู่
มาเซ่นมาไหว้วันนี้วัน
เอาตรงไหนปักใส่กล้วยก็ได้เนาะ
เสียบตรงไหนก็ได้
เสียบตรงไหนก็ได้เอาเลย
อันทรายนี่คืออะไร
ทรายนี่คือปักธูป9 ดอกทำไมเขาไม่ปัก9 ดอก
ทราย
รอบแรกเขาปักแบบนู้นไปแล้ว
อันไหนปักตรงไหนก็ได้นี่อ่ะนี่ห้าดอกนี่อ่ะ
ทรายเนี่ยอ่ะ
ใส่ในทรายเลยจ้ะ
เรียกได้สั้นบาง นี่เรียกหนังนี่บางเรียกนี่
เห็นแล้วนะเลขหนึ่ง
มาแล้วเลขหนึ่งเลขอะไรครับ
เลข7เลข7
เลข7เลข7เลขไข่
รอลุ้นต่อไป
อ่ะฮบเบียร์เคยหนูบางอ่ะ
เบียร์ฮบปัชรา อันนี้ก็เบอะเลยบะเลยบะเลยนี่เบอะเบอะ
เบอะ
บานโฮมัน
แต่แม่
ฮบตรงนี้เจ๊ซ้ำตายายเนาได้เตร
แต่แม่
เตรเเนี่ยเนาะกันเจ้าก็โมเซนไอ้โฮมกบาจรูเอ้ยจะไงนะตายายเว้ยเราซานมเนเจ๊ซ้ำ
เจ๊ซ้ำเด้อ
เถอะน้ำส้มเถอะสราแมวใส่สรา
ไม่มีแก้วแล้ว
นุ่นจาน จานออกมาอันนึงตรงนี้
เออยายตายบ้านหัวปัจจุบันจะเดินเออก็ซอยเออเจีย บ้านนี่ ช่วยครบทีมศาสตร์เลยช่วยเรียกคนเจ้าละ
จ้ามาพูดภาษาเด้อตายายเอ้ยตายายนอ
นี่ไอ้อ้อยยาตังมันเฮ็ดตังนะ
จ้าเจ้าไปโชคมาเรียกส้มเด้อตายายเอ้ยปึ้งตาปึ้งยายนอเธอเตรเนาะได้เตรให้
คนเจ้าเด้อ
ร้อยติดมารับเนาะ สาธุตายายเรือเคลียมาโฮมภาษาเด้อ
ให้เห็นฉบับเชงเลยเด้อให้
เจ้าบ้านเจ้าสนานัดคนเจ้าฟังเจ้าปึงตาปึงยายได้คลี
ก็โฮบศาสตร์เด้อนี่น้ำส้มเด้อนี่แน่
โฮมใส่จรูโฮมนมโฮมเนเจสามเนาะ
ไม่เป็นไร
จานเจ้ายมอ้อยโฮมกับมาโฮมหมกซาเด้อโฮมซาแอร์กับเจ๊ตุมัตกาคนเจ้า ตะวันที่หนึ่ง
สมใบตูนะ
สมโชสมเรียบจ้า สนะนัดภูมิเจ้าอักเจ้านะมือเวมาส้มไอ้ห้อยระเหาะ
คือมันเท้าไอ้แจ๊ก็แจ๊น้องมันไห้ คือน้องอ้อยสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุอ่ะติดมารับเนาะสามรอบ
สามรอบ
เดี๋ยวให้เขา กินก่อนเขากำลังกินอยู่
กระแลมย่างให้เนาะ
เอาให้เมาเลย เอาให้เมาเลย
เต็มที่เลย
เอาให้เต็มที่เลย
ตุ้ยนี่ก็อ้อยเคยจะบ้าเชงเด้อตายายเว้ย
สาธุสาธุ
คนเจ้าตา จากตาภูมิได้ปีดเลยเนาะคนเจ้าก็เกิดร้อยกับเสาเกิดชมตายายเด้อเนาะ
โอ้สมัยก่อนผมมาทำตรงนี้
อ๋อ
ทำถึงผมของคนเลยนี่
เอ้ยจากคนเจ้าบ้าน
สมัยก่อน
ครับ
ธูปเล็กเห็นเลข7เนาะ
เป็นภาษาลาวเนี่ย
ภาษาเขมร
เป็นภาษาเขมร
ภาษาเขมร
เว้าเล่าเว้าเล่า
เว้าลาวได้ไหม
เว้าลาว
โอ้เว้าลาวได้
ขอบารมีเนาะ
ลาวนะ
ขอ2 ตัว 3 ตัวตรงๆเลยชัดๆลูกหลานมาเซ่นไหว้ตอนนี้ก็เป็นรอบที่
สาม
2 งวดที่แล้วคือได้ตรงๆเลย
ได้ตรงๆงวดแรกก็ได้ตรงๆงวดที่สองก็ได้เลื่อนมาครั้งหนึ่งเลื่อนมางวดหนึ่งถึงได้ออก
ผ่านงวดนู้นแล้วก็มางวดนี้
ใช่
อ๋อ
เว้นงวดหนึ่งแล้วก็มางวด
งวดสอง
งวดสามได้ถูกแต่ว่าก็ไม่ได้ถูกเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อตาม
อ๋อ งวดนี้งวดที่สาม
งวดนี้งวดที่สาม
ส่วนมากดูในตรงไหนครับ
ดูในหัวหมู
ดูในหัวหมู
ดูในกล้วย
ดูในหัวหมูดูในกล้วยดูในธูปอ๋อครับ
ก็หลวงตาก็ไม่มา
ออกเลขธูป71นะคะออกเลขธูป
71แล้วเนี่ย
71แล้วเหลืออีกตัวหนึ่งรอลุ้นรอลุ้น
อีกตัวหนึ่ง เอ๊ะพี่หมุด71นี่ที่ไหนเราได้บ้างนะ
71ได้81
ได้81ใช่ไหม
รถอะไรนะ รถชนกัน
เลขรถใช่ไหมครับ
ใช่เลขรถชนกันหรืออะไรไม่
อ๋อ
1771
โอ้ยบาร์บัวเนาะตายายฮุบแกลมยังเฮ้ยมือ
เลขทูบเอ้ยเลขหัวหมูนี่จะดูตรงไหนพี่
ไม่รู้หลวงตาเป็นคนดู
อ๋อ
หลวงตาไม่เห็นมาเลยเนี่ยหลวงตาเมื่อกี้ที่
นี่ไงเนี่ย นี่ไงนี่
เลขอะไรคะ
17
มัน
นี่ไง
ตรงกับ
ที่เนียงดูดิ
เลขทูบเล็กใช่ไหม
นี่
ไปดูหัวหมู
ไปเดี๋ยวให้มัน
หัวหมูไปดูดิกระบอก17
นี่ไง ใช่ไหม
หลวงตาไปทางไหนหลวงตาไม่
ผมว่า17
ลงตะกระดาม
เออทำไมเรื่องตะกระดามไม่มา
จะดูตรงไหน
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้
มี7ครับ
เลขหนึ่งตรงไหน
เลขหนึ่งข้างหน้าเลข7นี่มาดูฝั่งผมเนี่ย นี่เห็นไหมดูในโทรศัพท์ผมเนี่ย
เดี๋ยวให้
ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ตรงนี้
หนึ่งใช่ไหมเนาะ
ขีดลงอย่างนี้ใช่ไหม
ครับหนึ่งมี7
ไหนดูนี่บ่ทุกนี่บ่
ป้านุ่งปีปะ
ดูในหัวหมูเนี่ยก็ได้
71
ต่อตัวก็เลยสู้หน่อย
เห็นอะไรเนาะ ในหัวหมูใครเห็น
คุณยายเห็นอะไรบ้าง
สวยมาก
71นี่ลูกเลขทูบเล็กเนาะ แล้วบนหัวหมูเห็นเลขอะไรบ้างคะ
นี่หัวหมูมีเลข7ด้วย
7ยายเห็น7แล้วเนาะ7นี่ตรงกับทูบเล็กเลย จานอุค่ะจานอุ
มีเลข7สวยด้วยนะ
เขาจะให้อาจารย์อุเข้ามาดู
ตรงนี้เลข7นี่ตรงนี้ฝั่งนี้7
ก็มีแต่คนเห็นเลข7
นี่เลข7ยาวกล้วยมาเลย
จานอุค่ะจานอุค่ะ
71อะไรสู้หน่อย
พี่เห็นเลขอะไร
ไม่หมด
เข้าไปดูให้หน่อยได้ไหมคะ
เลขสอง
กล้วยก็มีหัวด้วยนะมีหัวด้วย
เลขสอง
กล้วยก็มีนะคะเนี่ยในกล้วย
สองเลขสาม
นี่ในกล้วยก็มีเลยเนี่ยมันสามอะไรเนี่ย
ตายายทานเตือนอ้อยเต้อันเกลมเตือนเจ๊
ตำรวจตายายเกม
เกลมเจ๊เต้นอันอ้อยไม่น้ำเนียมเมื่อมันเงียบเลยเจ้า
จานอุเห็นอะไรบ้าง
713จุดประมาณนี้แหละ713
ใช่บ่ ยายว่าศูนย์นั่นดิ
เรา
ยายว่าศูนย์ข้างล่างโอ้นี่เลขสามเลขสาม
713
เลขสามแล้วแม่นี่
713
713
ยังไม่หมดนะคะพี่
เลขทูบ
เห็นแล้วแหละอาจารย์
ใช่แล้ว
เลขสาม
เห็น713เนาะทูบเล็กเนาะ
เลขสาม
มาเฮ้ย
อาจารย์เห็นไหม
มันมีงอแล้วมีงอแล้ว
เรียกว่า
713
ก็ยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าเป็นเลข7เลข
ออกแล้วออกแล้วไงสาม
น่าจะเป็นเลข3เนาะ
ออกแล้ว
มั่นใจแหละว่าเป็นเลข3 713เนาะทูบเล็ก แต่ว่าต้องรอดูเลขบนหัวหมูเนาะ ใครจะเป็นคนดูที่
เดี๋ยวหลวงตา
ให้ยายดูเนาะ
ตาอยู่ไหน
เดี๋ยวให้แกจุดธูปหมดก่อนแกบอก
อ๋อจุดธูปหมดก่อน
ให้รอให้จุดธูปหมดก่อนนะ
เห็นไหม713
หลวงตาบอกว่าให้ธูปนี่หมดก่อนธูปไหม้หมดก่อนถึงจะมาดูฮะ
ใช่แล้ว
ครับ เดี๋ยวดูในหัวหมูก่อน
จันอู้ที่เปิดให้หมดได้ไหมคะ
โอ้ยกินนะ
สาธุ
ไปรับเอ้ยน้องหมูหกอุปสาเด้อเพิ่สาเพิ่บายเพิ่เบียเด้อ เจ้าเอ้ยหกไอ้สากมหกมุปสาแกลมกบายจุน้องเนจิสามเด้อจะไงนำเจ้าเอ้ยบ้านหกบ้านสาเอ้ย
เป้งเลยแม่เป้ง
เอ้ยโชคสมุทรกาคนเจ้าเอ้ย
713เอง
ตากระเดียใหญ่กระเดีย
หมดเลยเป็นบอลโบนะ
ใบดองเลยใบดองนี่ใบดองสุดท้ายเลยสุดท้าย
ต้อง3 ครั้งใช่ไหมครับ ต้องลินให้ครบ3 ครั้ง
บอลโบนะคนเจ้าไอ้ที่เอ็ดออเดอร์นี่
ให้กินจนล้นเลยเนาะ
ให้กินจนล้นเลย
กินจนเต็มที่เลย
เต็มที่เลยเนี่ย
สาธุ ยายตาแม่นๆเด้อยายตาเด้อ ยายตายายตา
ยายตา
นี่ดูทูบนี่
ดูทูบนี่นะ นี่ตานี่
ศูนย์เนาะ
ฮะ
เอาเลขศูนย์วะนี่
เลขศูนย์เลย
ตาบอกว่าเลขศูนย์
นี่
ธูปไหม้เป็นวงเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่
มันม้วนเองเลย
ม้วนเลย
713เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงหูหมู
ตรงหูหมูเลย
75แมวไหมมะ
นะ
ตรงนี้
เป็นเลข7จะบ้าอยู่แล้ว
จะบักบอล
ดูยังเคย
ถามยายก่อนยายเห็นเรียกในทูบอะไรเนาะยาย ยายมองไม่เห็น เหรอ
3
นี่ไงนี่ยายนี่
มองเห็นแล้วค่ะชัดอยู่
ชัดอยู่เลขอะไร
713
713 713เนาะยายเนาะ1331นี่เลขสวยนะ
เลขสวย
7117ก็ได้แต่ว่า13นี่แหละดีที่สุดละ ฟันธงละสองตัวไหนตรงไหนครับ
อันนี้ก็เลข2เนี่ย
เลข2
2ชัด
เป็น5ก็ได้
อ๋อ
25ดูเห็นเป๊ะเลย
225
เออน่าจะประมาณนั้น
ตาเห็น225
ครับ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
225
เพราะไอ้ที่แล้วมันออกที่หูหมู
งวดที่แล้วออกหูในหูชัดเลย แต่งวดนี้ก็ชัดนะผมว่า
ให้หลวงตาดูมันเป็นเลขอะไร
อ่ะหลวงตาจะดูตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่
ตรงนี้นะครับ
เออใช่ใช่
นี่นะครับ
เอ๊ะทำไมมันเหมือนเลขสองสองตัวเนาะ
สองสองตัว
อืม
นี่ไหมครับ
แล้วแต่ใครตาดี
ครับ แต่ก็22เลยเนาะ
เออเออเออ22
22ก็มี5มานิด
อืม
ๆอาจจะ22แล้วก็2552
อืมแต่ห้าก็ชัดเจ๋ว
5ชัดนะผมว่า5ชัดอยู่
เนี่ย
ครับ
ห้าชัดเจ๋วเลย52มีสามด้วยมีสามด้วย
ครับ
แต่เหมือนสองสองตัว
หลวงตาบอกว่ามีสองเด้อมีสองสองสองตัวสองสองตัวเห็นตรงไหน
มาดูค่ะมาดู Khon Surin TV มาดู
ไหนตรงไหน
ไหนเนี่ยเห็นชัดเห็นชัดมาดู
นี่นี่นี่175เนี่ยสามตัวเลยเนี่ย175สามตัวเลยสามตัวเลย
175ฝาโลงบ่
เห็น175ไหน
สามตัวเลย
ไหนผมขอดูหน่อย
เพิ่งขึ้นเมื่อกี้ด้วย หลังที่หลวงตาไปแล้ว
ไหน
นี่ตรงนี้นี่
1 7
1 1 7 5
ไหนผมขอถ่ายหน่อยนิดหนึ่งเด้อ
จ้าจ้านั่นน่ะเห็นไหม175
เดี๋ยวชี้หน่อยนิดหนึ่งไหนหนึ่ง
ค่ะตอนนี้ก็
อ่ะ
มองเห็นเลขชัดเลยเนาะมันจะเห็นตัวแดงๆใช่ไหมคุณยาย
7 5
เห็น175อาจารย์อุ
ครับ
บอกว่าเห็นตัวแดงๆเลยตอนนี้
ยายเห็นไหมยาย175แล้วก็เลขธูปไหนเลขธูป
พี่เดี๋ยวขอขยับแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอเข้าไปถ่ายแป๊บนึงพี่แป๊บหนึ่งนะคะถ่ายแป๊บนึง175เนาะ
ธูปออกจากปากมือหรอก
ได้ยังไงงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วได้7557นะ
งวดที่แล้วได้7557
ค่ะเพราะว่าก็มาเส้นตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อที่เดิมเลย
ที่เดิม
ถูกมาแล้วกี่งวดนะ
ถูกมาแล้วงวดที่สอง
งวดที่สอง
งวดที่สองงวดถูกมาแล้วสองงวด
ครับ
ค่ะ
ต่อไปก็งวดที่สาม
งวดที่สองนี่เขาได้17ก็แต่จะมาออกอีกออกอีกงวดนึงอันนี้ก็งวดที่สาม
งวดที่สาม
จะมาเชนนี่
ทีนี้คือเลขอะไร
175
เห็นแต่เรื่องหนึ่งเห็นแต่175เลย
ตอนแรกเราจุดธูปได้713เนาะทีนี้ปูบอกว่า
นี่น้ำคืนเต้ด้วยน้ำคืนเต้
175
253
เพราะว่ามันก็ใกล้เคียง
นี่เลข5นี่เลข3ตรงนี้ แต่ตรงนี้มันลางๆในสองตัวเนี่ยมันลางๆ
แต่หนูเห็นอย่างนั้นจริงๆ
มันยังเคยได้
อย่างตัวนี้ให้นี่ บาเชงสามตัวเลย
175
253
แล้วหลวงตาจะมาดูไหนล่ะ
นี่อะไรมัน
หลวงตา ก็สวัสดีครับนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ชาวบ้านนะครับ ก็บอกว่าได้เลขธูปก็คือ 713 นะครับ 713 นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเลขที่อยู่บนหัวหมูเนาะหัวหมูก็คือ 715 นะครับ 715 นะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์ก็เห็นเลขก็ 22 แล้วก็ 2552 นะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับสะบัดเชงเลยบ่ยาย
ใครเป็นคนเห็นเมื่อกี้
ยายมันจะ
ผมครับ
เลื่อนโอ้นอ
เลื่อนดอกเขาให้แล้ว
จะมาได้เลี้ยงดูอ่ะนี่
ไหน
นี่เอานี่ส่องดูสิ
ส่องใกล้ๆเลยอ๋อ
นี่เนี่ย
เลขอะไร
พี่
เลขอะไรครับ
ไหนมิลโตก็210เอง
210
เนาะนี่
เอาบนให้แกดูเอา
แน่นี่
นี่ไง
ถ้าไม่210ก็270
ไม่ใช่ฉันเห็น3 230นั่นน่ะนี่เลย2นี่เลย3นี่เลย0เนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะ
แล้ว
230ไม่ไหนเห็นไหมน่ะนี่เลย2นี่เลย3นี่เลย0
แต่เห็นชัดเนาะ
จะบ้าเองเนี่ยฮะ
ชัดนะคะชัด
จะบ้าให้
นี่0ชัดเจนเลย
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ